สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาขัดไฟหน้ารถยนต์นะครับ ไฟหน้าของรถวีโก้นะครับ ใช้มานานมากแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับ มันเหลืองมากเลยนะครับ ก็เลยจะมาขัดให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ผมมาขัดด้วยผมใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ผมสั่งออนไลน์มานะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์มาครบเซตนะครับ เซตตัวนี้อยู่ที่ 200 บาทนะครับ รวมส่งอีกก็ประมาณ 200 นิดๆนะครับก็มีเหยือกมีกานะครับ แล้วก็ที่เสียบไฟนะครับ มีเทปกาวนะครับ มีน้ำยา แล้วก็ผ้า แล้วก็ตัวกระดาษทรายนะครับ ทั้งหมด 6 เบอร์นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 180 400 600 800 1000 แล้วก็ 1,500 นะครับ ตัวเลขยิ่งมากความละเอียดจะมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนการขัดก็คือเราต้องขัดจากเบอร์ที่หยาบๆเข้าไปหาเบอร์ที่ละเอียดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะครับ เราต้องเอาน้ำขัดกับกระดาษทรายด้วยนะครับ อันนี้ผมจะใช้กระดาษทราย 3-4 เบอร์ก็พอนะครับ เราก็ดูว่าของเรามันเหลืองแค่ไหนนะครับ อย่างอันนี้ก็ค่อนข้างจะเหลืองนะ เรามาเริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องใช้เทปกาวปิดตรงขอบๆตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันตัวน้ำยาแล้วก็กระดาษทรายไปขัดโดนนะครับ โดนแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นรอยขีดนะ จากนั้นนะครับเราก็มาขัดกระดาษทรายเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์ 180 นะครับ เบอร์ที่หยาบที่สุดนะ 180 แล้วก็ขัดเลยนะ นี่นะครับพอเราขัดไปสักพักมันจะมีพวกเศษฝุ่นพลาสติกโคมไฟนะครับ มันก็จะติดตรงนี้นะเราก็ไปล้างน้ำนะครับ แล้วเราก็ล้างน้ำด้วยนะครับ ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ต่อไปนะครับ 320 นะครับ ผมก็ใช้เบอร์นี้ขัดต่อนะ จากนั้นนะครับผมก็จะขัดเบอร์ต่อไปนะครับ ก็คือเบอร์ 1000 นะ โอเคสุดท้ายนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,500 นะครับ ใครจะใช้ทั้ง 6 แผ่นเลยก็ได้ หรือว่า 3 เบอร์ก็ได้นะครับ หยาบกลางละเอียดแต่อันนี้ผมใช้ 4 เบอร์นะครับ ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลอย่างนึงนะครับทำไมต้องขัดกระดาษทรายนะครับ เนื่องจากว่าตัวที่มันเคลือบด้านหน้าของกระจกนะ มันเก่ามากจนมันเหลืองมันซีดนะครับ เราจึงต้องใช้กระดาษทรายขัดผิวที่สีเหลืองๆเนี่ยออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เคลือบแลกเกอร์ให้มันใสกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเสร็จนะครับ เราก็ใช้ผ้า เช็ดให้แห้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาสายไฟที่แถมมาด้วยกันนะเอามาเสียบที่หน้ารถนะครับ ถ้าของใครที่เป็นเสียบปลั๊กก็ เสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่ทำงานนะครับ จากนั้นเราก็มาเท ตัวน้ำยานะครับ ตัวน้ำยาเป็นแลกเกอร์นะ เราเปิดฝาแล้วก็เทไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เทหมดเลยก็ได้นะครับ ประมาณครึ่งกระป๋องนะแล้วเราก็ปิดตัวกาเข้าไป ตัวกามันจะมีลูกยางนะครับ แล้วก็ใส่ปิดเข้าไปเลยนะครับ ใส่ปิดเข้าไปแล้วเราก็เสียบสายไฟนะครับ เสียบสายไฟที่จุดตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่ง รอให้มันเดือดก่อนนะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่เราขัดเสร็จ แล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วมันจะเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติของตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่มันจะระเหยนะ แนะนำให้ใส่แมสด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ไอเนี่ยมันจะอันตรายนะครับรอให้มันระเหยแล้วเราก็ระเหยแล้วเราก็มาแต้มนะครับ นี่มาแต้มเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆแต้มจากมุมนะ หลังจากที่เราเคลือบน้ำยาเสร็จนะครับ แล้วก็มาแกะ เทปตัวนี้ออกนะครับ หลังจากที่เราแกะเทปออกเสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ใสๆแบบนี้นะ ผมยังมีความรู้สึกว่าตรงบริเวณนี้ยังขัดได้ไม่เนียนเท่าไหร่นะ ยังมีรอยกระดาษทรายอยู่นะ เนื่องจากว่ากระดาษทรายละเอียดขัด แต่มันก็ไม่ได้ละเอียดนะครับ จึงมีรอยกระดาษทรายขูดๆอยู่นะ ครั้งหน้าผมว่าจะขัดให้มันละเอียดกว่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ใสกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเราเทียบกับก่อนที่เรา ยังไม่ได้ขัดนะ ตอนนี้ก็ใสขึ้นเยอะนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่เปรียบเทียบระหว่างอันข้างบนกับข้างล่างนะ ก็จะเห็นว่า ข้างบนเนี่ยมันใสกว่าเยอะนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะขุ่นๆดูนะครับ โอเคก็หลังจากที่ผมใช้เสร็จนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ครึ่งกระป๋องนะครับ ยังเหลือครึ่งกระป๋อง แต่ว่าผมเทใส่เข้าไปในกระป๋องนี้แล้วนะครับ ก็สรุปก็คือ1กระป๋องเนี่ยกระป๋องเล็กนะ น่าจะใช้ได้รถประมาณ2คันนะครับ หรือไฟได้ประมาณ4ข้างนะครับ อันนี้ผมใช้ข้างนี้แล้วก็ ข้างนี้ด้วยนะครับ2ข้างก็หมดไปประมาณ ครึ่งกระป๋องนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ200 บาท แต่ถ้าเราไปที่ร้านก็ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละร้านเขามีเทคนิคการขัดแบบไหนนะครับ แต่ว่าอันนี้คือใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็ขัดได้ประมาณรถ2คันนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ยินเพื่อนๆเขาไปขัดก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 1,500 นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จนะครับ ก็บวกค่าแรงค่าของอีกก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับวิธีการขัดหลอดเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ขัดประมาณนี้นะครับ ใครที่หลอดเหลืองก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับตัวน้ำยาเคลือบนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ